สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Vlog Day 1 ของ MARCKRIS นะครับ ก็ วันนี้ก็ เพิ่ง land ที่ซัปโปโรนะครับแล้วก็ จริงวันนี้ก็เป็นวันชิวๆวันแรกนะครับ ก็เริ่มต้นด้วย การกินข้าว ที่ ร้านริม ชายหาดนะครับ ก็วันนี้ก็กินปลาไปปลาฮอกเกะนะครับ ก็
ฮอกเกะฮอกเกะ
ฮอกเกะฮอกเกะ ใช่ก็รู้สึกว่า บรรยากาศมันทำให้ทุกอย่าง ดูดีนะครับ ก็ <coughs> อ๋อจริงๆวันนี้มีวันจับ buddy ด้วย แล้วก็ buddy มาคือไทยนะครับก็คือเขาพูดทั้งวันเลยแล้วคือผมก็ ทำอะไรไม่ได้ เขาบ่นเยอะมากวันนี้แบบมีอลันช่วยไว้ เพราะว่าคือผมอะ ก็แบบ ซื้อของเวลาผมซื้อของอะไรผมรู้สึกว่าผมซื้อของดูเป็นตัวเองมากๆเพราะผมก็ไม่ได้คิดว่าแบบ ผมคิดน้อยไปไง ตอนแรกผมนึกว่ามันจะชิวๆผมก็เลยโอเคก็ซื้อชิวๆก็ได้ แต่ผมว่านะ ถ้าสมมติว่าผมให้ของของผมเองไปวันนี้นะ คือมันโปะแน่ๆ ผมก็เลยให้อลันเอาของผมยืมของอลันให้นะครับอลันให้พุดดิ้งไทย โอเคครับ <coughs> ก็อ๋อแต่จริงๆวันนี้ผม treat เขาเยอะมากนะแบบจริงๆ มันพูดเยอะมาก คือแบบทำงานยากมากแบบ ผมจะให้ของมันก็คือจะให้ไม่ได้มันลังเลมัน แบบจะให้จะยื่นอะไรให้มันนิดหน่อยมันเอ๊ะมันดีหรือเปล่ามันดีหรือเปล่านั่นแหละครับ ก็ อ๋อแล้วก็ <coughs> หลังจาก อ๋อไป fitting ต่อไป fitting ต่อแล้วก็มีเกมแรกเกมแรกคือแบบให้ใส่ชุดให้เร็วที่สุด จริงๆผมก็แบบ ชิวๆเนาะก็แบบ ไม่ได้ ต้องช้าขนาดนั้นคือว่า หลังจาก fitting เนี่ยคือเราแบบตอนแรกมันไม่มี plan ว่าจะให้เล่นต่อ แต่พวกเราทุกคนไปเล่นต่อกันเองนะครับแล้วก็ รู้สึกว่า สนุกมากเอาจริงอ่ะ ผมโดนขู่ไปเยอะว่าแบบเออมันยากนะมันยากนะแต่ว่าแบบสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากมาลองมาเล่นก็ใครอยากลองมาเล่นก็ลองดูได้เพราะมันไม่ได้ยากขนาดนั้น กินข้าวมีกินข้าวข้าวต่อไปเนี่ยกินแบบ กิน เนื้อแบบปิ้งย่างนะครับ ก็รู้สึกว่า <coughs> เนื้ออร่อยมาก ใช่ไหมไทย
จริง
มื้อต่อไปก็คือกินเนื้อนะแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยมาก หลังจากที่กลับมา ที่นี่ก็ แบ่งห้องนะครับแบ่งห้องอ๋อไม่เก็บอุปกรณ์ก่อนคือเราเอาของมาจากทุกอย่างมาจากที่ snowboarding แล้วก็กลับมาเก็บที่นี่ แล้วเราก็ได้มีการแบ่งเกม ไม่ได้แบ่งเกม เราได้มีการแบ่งห้องนอนกันใช่ แล้วมันก็ได้ Hammerhead นะครับ ซึ่งมันเป็นฉลามหัวค้อนนะครับ แต่ทำไมตอนนั้นไม่รู้ว่าในหัวคิดแต่ เอนก หัวขวานอะ มันคืออะไรนะ woodpecker ใช่ ทำไมหัวมันคิดแต่ woodpecker ไม่รู้ ก็เลยบอกว่าเป็นนกหัวขวาน แต่ว่ามันเป็นฉลามหัวค้อนนะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็มันจัดอยู่ใน หมวดหมู่ <coughs> ฉลาม มาก็เลยได้นอน ห้องเดียวกับคอปเปอร์ ที่ได้ white ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็น hammerhead shark กับ white shark ก็เลยได้นอนด้วยกัน แล้วก็ ไทย ได้เป็น beluga กับ blue ก็คือเป็น beluga whale กับ blue whale ครับ อันนี้คือห้องนอนของ สัตว์น้ำนะครับ ก็อ๋อจริงๆ เมื่อกี้ได้ รับประทาน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปด้วยกับทุกคนในห้องนี้นะครับ ก็ แยกกันไปอาบน้ำมาอาบน้ำในห้อง แล้วก็เยก็อาบน้ำที่ห้องนะครับ แล้วก็ไทยกับคอปเปอร์ไปออนเซ็นกับคนอื่น อาบน้ำเสร็จแล้วก็เลยมาอัด vlog ไม่ใช่อัด vlog สิ อันนี้คือ Diary รายวันนะครับ ก็ นั่นนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าวันต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ